สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ เดินสนามท่าควาย บ้านผือใหญ่ครับพี่น้องครับ สถานที่มื้อนี้โก้ขนาดเลยพี่น้อง มารอบนี้นี่ บักคักเลย หันหน้าลงพุ้นบ่ หันหน้าลงพุ้นเลยบ่ เออ โก้ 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 เข้าท่า เข้าท่า พื้นที่หม่องอยู่นี่สุดยอดพี่น้องครับ หันหน้าลงหนองน้ำไปเลย
มื้อนั้น มื้อนั้นมาพักแรมอยู่วัด มื้อนั้นมาพักแรมอยู่วัดที่พระเจ้าถูกหวยอะ
เจ้
มื้อนี้บ่ได้แวะไปวัดเลยบ่
มานี่เลย ลวงมานี่เลย บ่ได้ไปวัดเลย
แต่ว่ามื้อนี้มันมีงานไหม มันมีงานอยู่ข้างหน้า
มื้อนี้
งานงิ้วเนี่ย งานงิ้วอยู่ข้างหน้า
งานงิ้วรัตนะ อ๋อ เขาเจ้าก็สิเบิ่งงิ้วแล้ว เขาเจ้าก็สิมาเบิ่งเฮาตัวเนาะ
เจ้าก็สิมาพี้คือเก่านั่นล่ะ
แล้วรอว่างานงิ้ว งานงิ้วบ่ได้เต้นกันแล้วกัน
นั่นแหละ ผู้ใดสิไปเต้น เต้ยหน้างิ้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็สิเบิ่งงิ้วแล้ว พอเป็นพิธีแล้ว เขาเจ้าก็สิมาเบิ่งหมอลำ
แม่น ก็สิมาพี้คือเก่าแหละ หาซื้อสิ่งซื้อของแล้วก็สิมาพี้
นั่นแหละ มีแต่งิ้วล่ะ งิ้วก็สิเล่นเรื่องไหน คันสิบ่เล่นเรื่องซุนหงอคงเนาะ ไป
งิ้ว
พระไตรปิฎก
มันร้องบัวรักสีดำมาเลยดิ
สองคันนี่จอดคู่กันนี่
งิ้วมันร้องบัวรักสีดำมาเลยดิ
งวดก่อนบ่ได้จอดคู่
มาปรากฏใจคิดถึง
เนาะ
ครั้งแรกจอดคู่
ปรากฏใจคิดถึงก็บ่มี
มื้อนี้อะ ได้ฟังยัง ไอ้อันนี้บ่
บ่ทัน บ่ทันไปแซ่อยู่ไป
บ่ อุ๊ย แต่ว่าเข้า 10 ตอนเนี้ยได้ 10 ได้ติดอันดับ 12 แล้วนะครับ 12
โอ้ มื้อ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
12 มาแรง มื้อนี้
ใกล้แล้ว เดี๋ยวก็
แม่น หนึ่งมาแรง
เรื่อยๆ
ดีใจ เอาบ่ เอาบ่แฟน
แฟนสิเป็นไงครับ
แม่น ตอนเนี้ย ณ ตอนนี้คือ 12 มาแรงแล้วนะครับ
โอ้
ที่ผมฟังมาเบิดมื้อนะ
เอาไปฟัง เขาไปแชร์หลายๆ พี่น้อง
เดี๋ยวฮอดดีที่พี่ซักสิโคเวอร์สิฟังครับพี่น้อง
เนี่ย
อยากถามเจ้าเป็นแฟน
เออ
เอาบ่แฟน อ้ายสิเป็นให้
เสียง เสียง
โอ้โห โห โห
เป็นได้บ่
เฮ็ดให้สิบ่ติดหนึ่งมื้อแลงหั่นนี่
ติดหนึ่งมาแรง
โอ้โห หนึ่งมื้อแลงอยู่ทางหน้าบ่ต้องห่วง โอ้ย ครอบไปเลย เวอร์ไปเลย
ปาด เสียงจะว่าเป็นเทพ เนี่ยครับล้านบักตวงตวง
เอาบ่แฟนที่เป็นเนี่ยปล่อยมือนี้แล้วก็
เนี่ย
ปล่อยแล้วพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ
หนึ่งมาแรงผมว่าน่าจะนะ
ให้ได้หนึ่งมื้อแลงภาย
มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ครับมาดีอยู่
น่าจะหนึ่งมาแรงนะ
ในมื้ออื่น
มาดี
มาดีอยู่เด้มา11 มาแรงแล้ว
นะมื้ออื่นเช้า
ใน TikTok กับกระแสดีด้วยครับ
ฟิวไหลดีอยู่
แม่น
ใน TikTok
ภายในเที่ยงคืนนี้เลย
อะไรก็บอก
ให้ติดหนึ่งมื้อแลงภายในเที่ยงคืนนี้เลยเข้าไปกดแชร์แล้วไหน
ครับผม
แล้วก็วันที่26เนาะของอีหลาได้บัดนี้
เนี่ย
อีโมอีลาบัดนี่ยืนมองเป็นเขายืมอัน
แล้วเนี่ยยืนนึงมันเขายืนมาเป็นน้อง
ยืนมองแม่นเขายืนมองแม่น้องคือเก่าล่ะ
โอ้ย เจ้าอยากฟัง cover อีกว่าอัน
เอาอันตรายทำไม
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยยังไม่ไหวแล้ว
มึงขึ้นมือเจ้านี่ยังไม่บอกเลยซอยลีเดอร์ซอยลีเดอร์ เดี๋ยวให้ยังก่อน
นี่ที่บอกกูได้ลองใส่
จะบอกไม่เลยบอกไม่ได้ลองซอย
บ่ได้
บอกฉันนะโดนเลยอยู่หน้าเวที
บอกผมบอก
บอกเจ้ากันแล้ว แต่หัวอีลิน
เสียงบ่มีบอกลองซอยเลย
ก่อนเต้ยฉากสามมันผมมีเต้ยเขาเต้ยออก เต้ยออกไปแล้วบัดนี้เต้ยเขาบ่ได้บัดนี้ย่างขึ้นไปบอกอาจารย์นักดนตรี อาจารย์ครับเต้ยออกตัดเพลงผมออกซะเลยผมจะอายคน ถ้าบอกว่าไรเนาะ
เสียงแหบ
เสียงแหบครับ
เสียงแหบนี่มันหนหวยดิ
คนหวยแล้วเนาะ
เป็นแต่หนหวยมันหนหวยสิ
นั่นแหละที่เอามาแต่ก่อนน่ะมันตกน่ะ
นะ ทำนั่นแหละครับ
ว่ามันนี่เดินดีขนาดเลย
ไปตายเลยครับ
เดินดีกว่างวดนั้น เพราะงวดนั้นฝนตกบ่ดี
มันแห้งดีพร้อมแล้วครับ
เป็นแห้งพร้อม
นี่
เอาพี่น้อง
นั่น
เที่ยวงานอยู่เลยอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เต
มาโต้ลมหนาวนำกัน
ยงิ้วมันม้วนแล้วก็มาเตยมาล่ำต่อครับ
แม่น
ว่า
<laughs> เต้นอยู่มันๆเลย
เตยงิ้วมันม้วนแล้วก็มาเตยมาล่ำต่อมาฟัง รับเพื่อนต่อ
นี่มาฟังลำเพลินต่อ <coughs> มันยาวกับรอยเปื้อนที่ใจพ่อพญาโอ้สุดยอดเลย
เบ้ ยเสียงนี่
หัวสังหัวความเลยมื้อนี้
สุดยอดครับ ว่ามันสุดเท่านั้น
แม่น สุดยอดถอดมาไล่เลย
สุดยอดปวดอะไร
รับรองว่าอยู่บ่มีกันแล้วกันรอยเปื้อนที่ใจเอาเนาะมื้อแลงบ่มี อันมีให้บาทนึงแล้วนี่
บ่มีครับ
บ่มีบ่มี
บ่รักสีดำมูนี่
มีแต่ช่วงเชียงเท่านั้นแหละฟันดาบกัน
ไม่ก็ขวดหอยไว้สูง
แม่น
จักว่าดังได้ยังไงผมลงเงิน
ดัง
หายใจซื่อๆก็ดังไหม
ดังไม่ค่อยดังดีเนาะ
ไม่เขาเจ้าดังอีหลีครับ
ดังใหม่พร้อมนี่ดังใหม่
แต่ว่าแล้วเบิ่งบ่คือไม่ได้คือสาก อันน้อยๆไหมคือสาก
เออแม่น บ่ไม่บ่ใหญ่ดอกแต่ว่าดังดีดี
ว่าดัง
โอ้ติดอยู่สูงหมดแล้วมาดิ
แม่นครับ
โอ้ตีสิพอดีเลยนี่
พอมารอบนี้มาพร้อมมาเลยเนาะ
มาพร้อมกันเลยครับมารอบ้
โอ เอามาเพิ่นเอามาโชว์พี่น้อง
ไอ้นี่ ไอ้พูดล่ะผมติดตู้แล้วพูดล่ะผมจังสิเอามาติดอยู่ใส่ตู้
รถสองคันนี้
ติดนี่พอดีเลย
รถสองคันนี้ส้นล้านพี่น้อง
สั่งตู้แล้ว แต่ผมบ่ได้สั่งไงคือเจ้านี่ ผมเอาแค่นี้
สองคันนี้งบประมาณส้นล้านเลยพี่น้องนี่
บ่อยากย้าย
รวมรถแล้วก็ล้านเทิร์นไปเลย เกือบ 2 ล้านไปเลย
จั่งค่อยเอาอันกล้องมาติด
แม่น จะเอาค่อย
พอที่เพิ่นน่ะ มันถอยบ่เห็นนี่
ติดไฟคือรถโรงพยาบาลนะ
โอ้ย เห็นว่ากัน
แล่นไปเลย วีวอ วีวอไปเลย เขาเปิดทางให้ โอ้ย สะดวกขนาด
ใส่ได้หลายในกล่อง
ใส่ได้หลาย โอ้ย การเลย
พัดลมเทั้ง
สายฟงสายไฟมันนี่
เต็นท์เทั้ง ขาเต็นท์เทั้งเก้าอี้ใส่ ใส่ได้หลาย
มันคุ้มค่าไปเลย
เอาพี่น้องเฮา คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ เขาเจ้าเลยสิว่ายังสิมีคลิปต่อไปอยู่ติเด้อ
สวัสดีค่ะ นอนแล้วไปลูกนี่ นอนแล้วไป
นอนแล้วค่ะ ติ นอนมาในรถ
ติ นอนแล้วตาคือตีบแท้
โอ้ย
ตาคือส่งอยากนอนคือผู้เฒ่า
กำลังตื่นเลยค่ะ
ติ ติ
มันก็เลยตาตีบ
โอ้ มันเลยตาตีบ อ๋อ <coughs> นอนให้มันอิ่มลูก มันค่อยเต้นม่วน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทีมงานเฮากำลังทยอยมาพี่น้อง รถกำลังหลั่งเข้า หลั่งเข้า หลั่งเข้า วุ่นๆ เลย วันนี้มาโต้ลมหนาวนำกันเด้อพี่น้อง อยู่ข้างหนองอย่างดี หนองบักใหญ่เลย มาจ้าวมายาวลำเพลินนำกัน มาย่างคือจั่งเสี่ยขายหมูเถอะวะ
มันบ่ค่อยเห็นผู้เดียว เห็นก็ค่อยอยู่ติ
เห็นคือกัน โอ้ ว่ามันเสี่ยขายหมูเว้ย อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้สนิทพอมันได้คลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ